เธอคือสาวที่รักและมีความศรัทธาในประวัติศาสตร์กรุงเทพมหานคร เป็นผู้ก่อเกิดพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร เพื่อเผยแพร่ความรู้แก่คนไทยที่ใคร่อยากรู้ประวัติศาสตร์ และในวันที่ 21 เมษายนนี้ กรุงรัตนโกสินทร์จะมีอายุครบ 230 ปี ร่วมย้อนรำลึกถึงเรื่องราวการสมโภชพระนครทั้ง 4 ครั้ง พร้อมชมของที่ระลึกสุดหายาก กับ จันทการคล้อยสายผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์
เฉลิมพระนครค่ะ
เฉลิมพระนครนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ลาดพร้าวซอย 43 ค่ะ
ลาดพร้าว 43 ท่านผู้ชมครับโอ้โหน่าสนใจมากเพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับของคนกรุงเทพอ่ะพูดง่ายๆยังไงฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ต้องเล่าย้อนหลังไปนิดนึงค่ะ เมื่อตอนพ.ศ.
โอ้นานเลยฮะไม่นิดนึง
2325นะคะในวันที่ 21 เมษายนเนี่ยค่ะพระองค์ท่านรัชกาลที่
ครับ
1 มีพระราชพิธีลงพระหลักเมืองนะคะ นั่นก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ของเรา
21 เมษายน 2325
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ว่าถ้าเอาแบบภาษาเด็กๆเข้าใจก็คือเป็นวันเกิดของกรุงรัตนโกสินทร์ เวลาที่มีคนมาชมพิพิธภัณฑ์ก็ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าน้องๆก็จะงงกับการว่าสถาปนา
คืออะไร
อ๋อสถาปนา
ใช่ถูกต้องเราก็เลยต้องอธิบายว่าเป็นวันเกิดใช่วันเกิดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
วันเกิด
จากวันนั้นวันที่ 21 เมษายน 2325 ใช้เวลาอีก 3 ปีค่ะ ถึง ได้มีการสร้างพระนครจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์รวมกระทั่งสร้างวัดพระแก้วจนเสร็จสมบูรณ์ด้วย
โอ้ย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ครั้งนั้นเป็นการฉลองครั้งแรก แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันไว้ตอนนั้นยังไม่มีกล้องถ่ายรูปนะคะ ก็มีเพียงแต่เขียนบันทึกไว้ว่ามีงานฉลอง 3 วัน 3 คืนรอบพระนคร นะคะ แต่พอผ่านมาปุ๊บนะคะอีก100 ปีผ่านเข้าไปก็คือ 2425 คราวนี้นะคะเป็นงานใหญ่แน่เลยเพราะว่าครบ100
ครับ
ปีแล้วซึ่ง
หนึ่งศตวรรษพอดีเลย
ใช่ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเมืองต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะต้องฉลองกันที่100 150 200 ขึ้นไปใช่
ถูกต้อง มาลงล็อกเลขพอดี
ใช่ค่ะถูกต้อง เวลานั้นคือตรงกับยุคของรัชกาลที่
อ๋อ
5นะคะท่านมีพระประสงค์ว่าเราควรจะจัดงานใหญ่นะคะการจัดงานใหญ่เนี่ยคือการที่ต้องรวมสยามทั้งหมด เวลานั้นเป็นสยามทั้งหมดคือมารวมกันเพื่อที่จัดงานนี้ให้ได้นะคะทีนี้การมาจัดงานเนี่ยต้องนิดนึงถ้าตอนนั้นเรายังไม่มีรถไฟ
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะแต่ละคนก็สัญจรไปมาเนี่ยยากมากนะคะท่านก็เห็นว่าสิ่งดีๆต่างๆที่อยู่ทั่วประเทศของเราควรจะมาจัดแสดงนะคะจึงจัดเป็น
ครับ
exhibition ครั้งใหญ่ที่สุดของสยาม ลองทายนะคะว่าจัดที่ไหน
สนามหลวง
ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะที่ท้องสนามหลวง
ที่หนูเกิดทันด้วยเหรอคะ
แล้ว
ข้าวพันธุ์ต่างๆนะคะใช่ถูกต้องค่ะ
เกลือ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ตอน100 ปีเนี่ยนะคะ ก็มีสิ่งอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนที่สุดเลยนะคะพระองค์ท่านเล็งเห็นว่าเราควรจะมีเหรียญที่ระลึก เพื่อที่จะระลึกถึงการนี้ เพื่อที่ให้ลูกหลานต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะได้เรียนรู้นะคะ มีเหรียญเหรียญนี้เลยค่ะ จับได้นะคะเชิญชมเลยค่ะ
เหรียญเมื่อ100 ปีเหรอฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ท่านผอจับนิ่งๆอ่ะให้กล้องได้ถ่ายหน่อยนะฮะ
นะอันนี้เรียกเหรียญสัตพันษาสัตพัฒมาลานะสัตพัฒมาลา
นี่เหรียญนี้นะ สัตพัฒมาลามาลาที่แปลว่าหมวก
ใช่ค่ะ
อ่ะผมช่วยถือ
เหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ฮะ
อย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่เป็น
เราจะเห็นว่ามีพระพักตร์ของรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่5อยู่บนเหรียญนี่เป็นเหรียญแรกใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อห้าพระองค์ โอ
นะคะสังเกตนะคะรอบๆเหรียญ
้
จะมีแฉกๆด้วยมีรัศมี ลองทายสิคะว่ามีรัศมีกี่เส้น
โอ้โห
10 เส้น
100 เส้นค่ะ
นี่เหรออ๋อ
คุณ
อ๋
อ๋อนี่
<laughs> ใช่
อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะถูกต้องค่ะรัศมี100 เส้นเพื่อแสดงว่าเป็น
100 ปี
โอ้
งาน100 ปี
โห
โอ
นะคะ
้นี่เหรียญอายุ100 ปีเลยนะ
100 กว่าปีแล้วค่ะ
เหรียญฉลองกรุง 100 ปีใช่ไหมคะ
180 ปีแล้ว ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
5 แผ่นดินเนาะ
ใช่ค่ะเหรียญนี้
ค่ะ
โอ้
มีความสำคัญขนาดที่ว่าหนังสือพิมพ์ลอนดอนนิวถึงก็ลงข่าวเลยนะคะว่าสยามประเทศ
นี่ฮะ
มีอายุครบ100 ปีได้จัดทำเหรียญที่ระลึกขึ้น1เหรียญนี่ค่ะ
อันนี้มีค่ะเดี๋ยว
จากลอนดอนนิวนะฮะ
ใช่ค่ะ
พี่กนกเชิญอ่านเลยค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
ครับ มากครับ
นะคะ
ฉีกหน้ากันเข้าไป
ถัดไปนะคะอย่างหนึ่งนะคะ
สองคนนี้
เราทราบอยู่แล้วว่าวัดพระแก้วเนี่ยสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่ 1 แน่นอนที่สุดเมื่อถึงตอน100
ถูกต้อง
ปีก็มีอายุ100 ปีด้วยนะคะผ่านร้อนผ่านฝนมาเยอะมากๆนะคะก็มีการ
ครับ
ซ่อมต้องซ่อมแซมพระองค์ท่านก็เลยเกณฑ์คนทุกคนที่มีฝีมือมาช่วยกันซ่อม
ครับ
นะคะแต่ซ่อมการทำเนี่ยคือยากมากอยู่แล้วนะคะเพราะวัดพระแก้วทั้งวัดนะคะทุกคนช่วยกันจนกระทั่งเสร็จก่อนงาน4 วัน นะคะพระองค์ท่านจึงพระราชทานเหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆ
อืม
นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองเหรียญนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะเหรียญบูรณะวัดพระแก้วตอน100 ปี
อืม
อ๋อเหรียญบูรณะวัดพระแก้ว
แล้ว ใช่ด้านหน้าเหรียญจะเป็นพระองค์ท่านรัชกาลที่ 5 ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระแก้วในเวลานั้นที่บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พระพัก และนี่เป็นด้านหลังแล้ว โอ้โห อันนี้จับไม่ได้นะ
ขออนุญาต
อันนี้จับไม่ได้ฮะ ผมโทษนะผมหายใจแรงก็ไม่ได้มันแบบ
พี่กนกกั้นหายใจไว้ค่ะ
นี่ไม่มีกรอบกระจกเลยเหรอฮะ
ค่ะก็เอามาให้ทุกคนเห็นเพราะว่าถ้ามีกระจกก็ยิ่งถ่ายให้ดูยากมาก
โอ้โหเลยฮะ
อันนี้เป็นเหรียญแรกที่มีพระพักตร์พระองค์ด้วย
ขึ้น ใช่ค่ะถูกต้องใช่ค่ะ
อยู่บนเหรียญ
นี่ฮะ
เราจะเห็นว่าพระพักตร์พระองค์ท่านคือยัง
โอ้นี่กล้องจับชัดมาก ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ด้านหน้า
ทรงพระเยาว์มาก
โอ้ย
โอ้เหรียญนี้มีคุณค่ามากนะครับเก่าแก่มาก
ใช่ค่ะ
แล้ว
ต่อมาฮะ
ค่ะผ่านจาก100 ปีไปเข้าไปที่150 ปีซึ่งตรงกับรัชกาลที่7ใช่ค่ะแต่ก่อนเลยให้ดูนะคะ
ให้ดูคลิปก่อนไหม ก่อนให้ดูคลิปทำไมฮะ
รัชกาลที่7ถ้าพระองค์ท่านมีพระราชประสงค์ว่า พระนครกับฝั่งธนเนี่ยตอนนั้นไม่มีสะพานที่จะเชื่อมถึงกันได้สะพานที่เราท่านสามารถเดินไปเดินมาได้ต้องข้ามด้วยเรือจึงมีพระประสงค์ว่าให้สร้างสะพาน นะคะวันที่เปิดสะพานคือวันที่6 เมษายน
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
นี่ภาพนิ่ง
ใช่นี่เป็นภาพนิ่งวันที่เปิดสะพานแต่ว่าเรามีเป็นใช่ค่ะใช่
ภาพนิ่ง และนี่เป็นคลิปมีคลิปด้วยนะ
โอ้โห
ค่ะ
วันเปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
วันที่ 6 เมษายน 2475
2475นะฮะ
ใช่
สมัย
150 ปีกรุง
รัชกาลที่7
ใช่ค่ะพระวิสูตรยังคงคุมอยู่นะคะ
รัตนโกสินทร์
โอ้โห
อีกสักครู่เนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆเปิดออกนะคะต้องบอกนิดนึงว่าภาพยนตร์ชุดนี้เป็นภาพยนตร์ที่หาชมกันได้ยากเนื่องจากว่า เรียกว่าฝ่ายจะค้นคว้ามาได้เนี่ยก็ยากมากอยู่แล้วแล้วก็ดูสภาพฟิล์มนะคะก็จะชำรุด
ครับ
อืม
ไปนี่ค่ะพระองค์ท่านรัชกาลที่
นี่ฮะ
โอ้โห
7นะคะเสด็จพระราชดำเนินใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วค่ะ
ท่านผอ.
ต้องมี ในเวลานั้นเพิ่งจะมีโรงไฟฟ้า นะคะก็มีการประดับไฟกันอย่างสวยงามรอบบริเวณอาคาร
แถวนั้นมีโรงไฟฟ้าวัดเลียบ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์บริเวณเชิงสะพานพุทธที่เปิดไปแล้วมีพิพิธภัณฑ์พระองค์ท่านก็เสด็จไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ด้วย
โอ้
นะคะ
นี่ฮะ โอ้โห
โอ้ของหายาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะในการที่เปิดสะพานพุทธครั้งนี้ค่ะมีการแสดงมหรสพต่างๆมากมายมากเลยอะค่ะ
ฮะ
มีจากทั่วประเทศเนี่ยมาร่วมกันแสดงแต่ว่าคณะที่มาเนี่ยเยอะมากแล้วก็ผู้คนสนใจพระองค์ท่านรัชกาลที่7เห็นว่าในเมื่อมีการแสดงขนาดนี้ทุกคนพร้อมใจขนาดนี้น่าจะมีรางวัลที่จะพระราชทานให้ นี่ค่ะพระองค์ท่านสั่งผลิตเป็นถ้วยรางวัลพระราชทานให้กับคณะที่สามารถจะแสดงได้มากที่สุดมีผู้ชมมากที่สุดรับพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเลย
โอ
โอ้โ
นี่
้
ห
ค่ะให้ชมกันใกล้ๆเลยค่ะ
ถือจับได้ด้วย
อ่า
เชิญเลยค่ะ
ได้ได้ได้
ตั้งแต่ 2475นะฮะ
หน้าเหรียญ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
2475ตอนนี้ก็ 80 ปี 80 ปีแล้วถ้วยใบนี้80ปีแล้วนะฮะ
80 ปีใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเป็นเนื้อเงิน
มีพระพักตร์ของพระองค์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ทำเพื่อสำหรับงานฉลองพระนคร150 ปี
มอบให้ใครนะฮะอันนี้มอบให้ใครนะครับ
จะมี มอบให้กับคณะแสดงที่มาจัดมหรสพแล้วมีผู้ชมมากที่สุด
อ๋อ
มีคณะเวลามีเวลาการแสดงมากที่สุดจะได้รับรางวัลไปเราจะเห็นว่าค่ะ
เขียนไว้ว่า
เขียนว่า
ที่ระลึกในการที่ได้จัดมหรสพเล่นสนองพระเดชพระคุณในงานพระราชพิธีสมโภชพระนครและปฐมบรมราชานุสรณ์พ.ศ. 2475 ครับ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่จะมอบให้กับทาง
โอ้ย
เอามาให้ชมเฉยๆครับให้ชมเฉยๆ
ค่ะ
ค่ะต่อมาค่ะ
ค่ะ
โอ้โหวางดีๆวางดีๆวางดีๆ
เหลือเวลาค่อนข้างน้อยค่ะพอค่ะ
ค่ะ
วางดีๆ
หลังจาก 2475 ไปแล้วนะคะก็คือ 2525 เป็นยุคที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยกัน
เอาละฮะ 200 ปีกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่ค่ะมีงาน 200 ปีรัตนโกสินทร์
นี่ฮะ ทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแผ่นเสียงนี้ผมคุ้นมากเลย
ทั้งหลายทั้งปวง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะในงาน 200 ปีรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกของงานสมโภชกรุงที่มีการออกแบบตาสัญลักษณ์ ค่ะ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าตาสัญลักษณ์เนี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะจะตามบ้านของทุกคนนะเวลานี้บางทีตามตู้โชว์ก็ยังเห็นนะคะเป็นจานโชว์บ้างเป็นอุปกรณ์ทั้งหลายเครื่องเรียนอะไรพวกนี้บ้าง
คือตรานี้นะฮะคือตรานี้นะครับ โอ้นี่แม้กระทั่งนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฉีดกันยุงเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นที่ฉีด
ยังมีตราสัญลักษณ์
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แสดงว่านี่จำหน่ายในปี
2525 เหมือนกัน
โอ้ โห
นี่นะคะ
แป้งน้ำเสริมสวยจำปาทองมีตราสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ นี่กระป๋อง
แม่
ซึ่ง
มีตรา
แก้วแก้ว
ถ้า
สัญลักษณ์ใช่แก้
<laughs> ในเวลานั้นเป็นแก้วที่ใช้แล้วก็คือให้บีบให้แตกซะยังดีนะคะยังมีหลงเหลือมาถึงเวลานี้แต่สภาพตอนนี้ก็คือ
ว ฉีดหน้ากันเข้าไป
กรอบแล้ว
ก็กรอบแล้วเหมือนกันค่ะต้องทนุถนอมเหมือนกัน
กรอบแล้วโอ้ และนี่ฮะ
สิ่งที่พี่กนกถ่ายรูปเป็นอย่างแรก
ใช่ ลอตเตอรี่ งวดวันที่16เมษายน2525โอ้โห อันนี้ถูกรางวัลไหม
ตรวจหรือยัง
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูกนะ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว
ไม่ถูกทำไมไม่ยัดทิ้งอ่ะ
นั่นจะก็จะมักจะยัดทิ้งไปไม่ได้ค่ะด้วยใจรักขอเก็บไว้ก่อน
โอ้นี่ฮะ มี3ใบโอ้โหตอนนี้มูลค่าเนี่ย
ขอหยิบชิ้นนี้อีกทีนะคะน้องๆอาจจะไม่ทันดิฉันก็ไม่ทันอันนี้อะไรนะ
ไม่คุ้น
เหรอ
เดี๋ยวถ้วยปาหน้าเลย นี่ฮะก็เติมน้ำมันลงไปในนี้เด็กๆใช่ไหมหมุนไอ้นี่ออกได้แล้วเติมน้ำมันลงไปแล้วก็หมุนกลับแล้วก็ฉีด
ที่ฉีดยุงลูก
ฉีด
ผมไม่รู้ฉีดเอาฉีดได้เนี่ยแล้วก็ฟู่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 โอ้โห
ก่อนจะมาถึงไอ้ที่เป็นไม้เทนนิสตียุงอะนะมันอย่างนี้มาก่อนนะ
คลาสสิกมาก
รวมถึงไปเป็นสัญลักษณ์อย่างเป็นนาฬิกา
นี่ค่ะ
นี่
อย่างนั้นด้วย
ใช่เป็นนาฬิกาด้วยแต่มีนิดนึงค่ะสัญลักษณ์นี้มีความหมายด้วยนะคะความหมายของสัญลักษณ์นี้คือว่าพระนครที่สวยงามเราแทนด้วยรูปพระวิมาน
ฮะ ครับ พระ
ค่ะ
นะคะใช่ที่มีอายุมาจนถึง200ปี
วิมานสวยงาม
เหล่าเทวดาทั้งหลายมาร่วมแสดงความยินดี
อืม อืมโอ
เนี่ยค่ะมาร่วมแสดงความยิ้นดีในครั้งนี้
นี่คือพระวิมาน
โอ
ใช่ค่ะ
นะครั้บและ
เหล่า
ที่แสดง
นี่คือเหล่า
ใช
เทวดา
เทวดา
่
โอ้โหคลาสสิก
ค่ะ
คลาสสิก
แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆแน่นอนที่สุดวัดพระแก้วก็มีอายุมาถึง200ปีด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ในเวลานั้นพระองค์ท่านรัชกาลที่9ท่านพระราชทานให้สมเด็จพระเทพเป็นแม่งานทรงเป็นแม่งานในการบูรณะทั้งหมดก็ต้องมีการเรียรายทุนนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเลยในเมื่อมีการเรียรายทุนท่านก็สั่งผลิตเป็นเหรียญทองคำพระแก้ว3 ฤดู
โอ้ นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทองคำเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นเหรียญทองคำเลยค่ะ
โอ้พระแก้วมรกต3ฤดูฮะ
ใช่ค่ะหาชมได้ยากมากแล้วนะคะ
โอ้โห
2525เหมือนกัน
ใช่ค่ะในปี เพื่อที่จะระดมทุนไปการเรียรายไปบูรณะวัด
ของทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ไปหาชมได้ใน
พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครค่ะค่ะ
นะฮะยังมีอีกใช่ไหมฮะที่พิพิธภัณฑ์
ยังมีอีกเยอะมากมายเลยค่ะ
และพรุ่งนี้ก็จะเปิด
เปิดให้ชมวันพรุ่งนี้และวันอาทิตย์ค่ะ2 วัน
พรุ่งนี้ วันอาทิตย์นะ
2 วันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะเสาร์จริง
ตั้งแต่กี่โมงฮะ
10 โมงเช้าค่ะเป็นต้นไปแต่ขอนิดนึงนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้21 เมษายนตัวจันทการเองก็จะต้องไปสักการะพระหลักเมืองเหมือนกัน
ครับ
ค่ะขอเป็นความกรุณาว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านไปสักการะพระหลักเมืองในวันพรุ่งนี้เพื่อที่เราจะได้น้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันเกิดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเรา
อ๋อ เออ อืม อืม
นะคะอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลที่เราได้มีโอกาสเกิดบนแผ่นดินนี้แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
ศาลหลักเมืองได้เลยใช่ไหมฮะโอ้โหนี่สำคัญมากฮะ
ใช่ค่ะที่ศาลหลักเมืองค่ะเดินข้ามฝั่งไปนิดนึงก็ไป
ศาลหลักเมือง
วัดพระ
วัดพระแก้ว
พระแก้วแล้ว
แก้วใช่ก็ถือว่าครบเลย
เดินข้ามฝั่งไปนะไม่อย่าเดินข้ามไปทางกระทรวงกลาโหม ไปจะไปเจอปืนใหญ่
คนละที่
ค่ะ
ใช่
เนี่ยลาดพร้าว43ใช่ไหมคะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ 43 รบกวนนิดนึงนะคะมีเว็บไซต์ด้วยเว็บไซต์ชื่อ
ลาดพร้าว43 10 โมง
www.bangkokmuseum.org museum.org ค่ะแล้วก็ใน
bangkokmuseum.org นะฮะ
Facebook ใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครไปพูดคุยกันได้
ภาษาไทยเลยนะครับใน
ใช่
โอ้
Facebook
ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็ไปจองเข้าชมได้ด้วยค่ะจองเพื่อที่จะเข้าชมสำหรับวันอาทิตย์นี้
ยโอ้โหเดี๋ยววันนี้เข้าไป โอ้โหหาต้องไป
แต่พรุ่งนี้ก็เปิดให้เข้าไปชมได้เหมือนกัน
พรุ่งนี้ต้องขอว่า ขอเป็นว่า เป็นวันอาทิตย์วันเดียวเลยเพราะวันพรุ่งนี้มีพระหลักเมืองที่จะต้องไปเหมือนกัน
เอาวันอาทิตย์วันเดียว อ่
อ๋
แล้วก็ไปวัดพระแก้ว
า
อ
ด้วย
โอเค
อ๋อ
นะคะก็ขอเป็นรวมกันทั้งหมดเป็นวันอาทิตย์ค่ะและจะ
วันอาทิตย์
เออเออ
นำชมทุกอย่างให้ครบหมดเลยค่ะ
มีคำอธิบายพร้อมหมด
วันอาทิตย์ 10 โมง
ใช่ค่ะ
10 โมง
10 โมงเป็นต้นไป
โอ้โ
อ๋อ
นะคะ
ห
ยังไงก็เข้าไป จองชมในเว็บในเว็บแล้วก็ใน Facebook ด้วยค่ะ
Facebook ได้
เออน่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะใน Facebook เข้าไปนะครับชื่อตรงตัวเลยพ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร
ิพิธภัณฑ์ เฉลิมพระนคร
ยังมีของเก่าๆของที่มีความหมายให้ชมอีกเยอะ
ใช่ค่ะ อีกเยอะมากๆนี่เพียงส่วนน้อยๆเนื่องจากว่า
อยู่ ที่เดียวกันกับ
พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย
ของอาจารย์อ๋อ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เหรอฮะเออไปได้ดูสองต่อเลย
ใช่ค่ะครบหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
ผมทึ่งมากนะโดยเฉพาะอะไรนะ คลิปที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ
ไม่เคยเห็น ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ฉลองกัน7วัน7คืน
ใช่ค่ะ
นะฮะ 150 ปีเท่านั้นกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะกรุงรัตนโกสินทร์กับกรุงเทพแตกต่างกันยังไง
ใช่ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะกรุงรัตนโกสินทร์คือยุคหนึ่งของรัตนโกสินทร์คือการเริ่มต้นทั้งหมดแต่กรุงเทพเนี่ยคือจังหวัดหนึ่งที่เป็นเมืองหลวง ในเวลา 2525 เนี่ยค่ะการจัดงานไม่ได้จัดแต่แค่ที่กรุงเทพเท่านั้นเราจัดครอบคลุมไปจนกระทั่งถึง
อ๋อ
ต่างจังหวัดขณะมีการสร้างสะพานที่จังหวัดตากเพื่อรำลึกถึงงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ก็มี
โอ้โหเลยฮะที่จังหวัดตากเลยฮะ
นะคะภาคใต้ก็ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคือจัดงานกันทั้งประเทศคะแนนรัตนโกสินทร์ของเราก็คือทั้งหมดที่เป็นไทยนะ
อืม
กรุงเทพเป็นเพียงแค่จังหวัดหนึ่งของรัตนโกสินทร์
วันนี้ ใช่ณเวลานี้ถูกต้อง
ฉะนั้นจะบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันกรุงเทพ230 ปีไม่ถูก
ไม่ถูก
ใช่ไหม
ต้องรัตนโกสินทร์เลย
รัตนโกสินทร์200 ใช่ถูกต้องค่ะ
ต้องกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ โอ้โหนี่ฮะ ภาพหาชมยากมากนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นสะพานแบบเปิดได้อะสะพาน
โอ้ส่วน
ใช่ค่ะ
พุทธ ทุกวันนี้ก็ยังเปิดใช้อยู่นะฮะ โอ้โหทึ่งมากๆ
และรายการเราเก็บมาให้ดูไม่หมดนะคะเพราะงั้นวันอาทิตย์10 โมง
ค่ะใช่ค่ะยังไงต้องจองล่วงหน้านิดนึง
จอมขวัญก็จะไปที่ลาดพร้าว 43 พบคุณจอมขวัญกับท่านผอ.ได้นะฮะ
ค่ะ
จะมาคอยเดินเสิร์ฟน้ำให้ละกันคงให้ความรู้อะไรไม่ได้
ใช่อันนั้นรู้อันนั้นรู้ วันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
ค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ที่เอาของหายากมาให้ได้ชมกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกันเลยนะคะพรุ่งนี้
แล้วเดี๋ยว ได้ฮะ
21 เมษายนครบรอบ
ค่ะ 230
230
230
ปีกรุง
ปี
ปีค่ะ
รัตนโกสินทร์ของเรา
ค่ะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ